สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้แอดก็จะขอพูดถึงวอลเลย์บอลสาวไทยชุดใหญ่กันบ้าง ที่มีฟอร์มการเล่นโดดเด่นไม่แพ้ชุดน้องๆเลยครับโดยวันนี้เราโคจรมาพบกับทีมอันดับหนึ่งของโลกอย่างบราซิลเขาเรียกว่าเกมนี้เนี่ยเป็นหนึ่งเกมนะที่ถ้าเราเล่นแบบนี้ได้ทุกเกมในการเจอกับประเทศไหนก็ตาม หรือว่าเจอกับทีมอันดับต้นๆของโลกเนี่ยแอดคิดว่าเราสู้ได้ทุกทีมครับเนี่ยแหละครับสิ่งที่เราต้องไปปรับกันคือรักษามาตรฐานเล่นแบบนี้ให้ได้ เหมือนอย่างญี่ปุ่นเหมือนอย่างหลายๆชาติที่เขารักษามาตรฐานได้ยืนระยะได้ ถ้าเกิดสาวไทยเราทีมไทยเราเนี่ยเล่นแบบนี้ได้ทุกเกมจริงๆเนี่ยแอดคิดว่าอันดับของโลกหรือว่าการไปเล่นโอลิมปิกไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปครับอันนี้ก็ต้องไปปรับจูนกันหน่อยโดยเกมนี้ก็จะมาสรุปหลังเกมครับถึงแม้ว่าสาวไทยเราจะแพ้บราซิลไป 3-0 แต่ว่ารูปเกมเราแทบจะไม่เป็นรองบราซิลเลยเหมือนคนละทีมกับ3สัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับสาวไทยเราถ้าใครไม่ได้ดูเนี่ยอาจจะพลาดไปเลยก็มาชมคลิปสรุปหลังเกมของแอดได้นะครับก่อนเริ่มเกมครับก็เรียกว่าแฟนๆที่เข้ามาชมแฟนชาวไทยเนี่ยล้นสนามนะครับล้นนะครับไม่ใช่เต็มคือมากันจนล้นเลยครับซึ่งเกมนี้สาวไทยเราก็ไม่กลัวเหมือนกันจัดชุดใหญ่หมดหน้าตักลงเล่นในแมตช์เจอกับบราซิลทีมอันดับหนึ่งของโลกทั้งพรพันธ์ชัชชูออนอัชราพรหรือพิมพิชาทัดดาวเนี่ยมากันเต็มเลยครับโดยเซตที่1ครับก็เรียกว่ากำลังใจของสาวไทยเราเต็มเปี่ยมเลยเพราะแฟนชาวไทยเนี่ยเต็มสนามกันสุดๆโดยที่รูปแบบเกมก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับว่าจะออกมาสูสีกันขนาดนี้คือแลกกันได้ดุเดือดแต้มต่อแต้มเปลี่ยนเสิร์ฟได้ตลอดสาวไทยเราเนี่ยเหมือนมีกำลังใจครับพอเราเอาเข้าจริงๆเนี่ยเราก็ทำได้นะเราสู้ทีมกับอันดับหนึ่งของโลกได้แบบสูสีเลยในเซตที่1ที่สำคัญครับผู้เล่นทุกคนเนี่ยมีความมั่นใจโดยเฉพาะเกมรุกของเราที่โอ้โหหลอกบราซิลหลอกบล็อกบราซิลได้แบบหมดจดเลยครับอุตลุดจนบล็อกบราซิลเนี่ยหลงแบบทั้งทีมอะครับอัชราพรขึ้นตีโล่งๆหรือว่าหัตถยาเนี่ยทุบบอลเร็วจุกๆบล็อกบราซิลเนี่ยหลงหมดเลยครับกับการหลอกของเราครั้งนี้เรียกว่าเกมรุกของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากๆในการเจอกับบราซิลเซตแรกนะครับทางอัชราพรชัชโชนหัตถยารวมถึงพิมพิชยาครับเห็นได้ชัดเลยว่าตีแต่ละทีฟาดแต่ละทีมีความมั่นใจทุกลูกก็ถือว่าเกมนี้เนี่ยเราเตรียมความพร้อมมาดีครับและสิ่งที่เห็นอีกจุดหนึ่งก็คือจังหวะการบล็อกที่วันนี้สาวไทยเราขึ้นแล้วจับบล็อกบราซิลได้หลายจังหวะเลยครับทั้งชัชชุออนและก็หัตถยาที่ขึ้นบล็อกบราซิลได้โอ้โหจังหวะนั้นเป็นเรียกว่ามันเป็นแบบไม่น่าเชื่อมันเป็นแบบโอ้โหบล็อกบราซิลได้ครับแล้วบล็อกเดี่ยวๆด้วยไม่ใช่ว่าบล็อก2คน3คนขึ้นบล็อกเดี่ยวๆเลยเราบล็อกได้แต้มนะครับบล็อกทั้งไทซ่าที่เป็นเจ้าแม่บอลเร็วของบราซิลนะครับก็เลยทำให้เซตแรกเนี่ยแต้มเราไม่ห่างครับเราจะตามประมาณ 1-2 แต้มอยู่ที่แบบนี้เลยทั้งเซตนะครับซึ่งสาวไทยเราเนี่ยก็มีแรงฮึดแบบนี้ตลอดทั้งเกมเลยแล้วบราซิลเองครับไม่ค่อยบ่อยนะที่ทำแต้มจากทีมระดับโลกห่างกว่าต่ำกว่าแบบนี้ แล้วพวกเขาดีใจกันสุดๆโดยเฉพาะกาบี้ที่ดีใจมากๆที่ตบแล้วเป็นแต้มนะครับเพราะว่ากินไทยยากเหลือเกินรวมถึงโค้ชบราซิลด้วยครับที่ในเซตแรกเนี่ยมีสีหน้าท่าทางเครียดแบบโอ้โหเครียดไมเกรนขึ้นเลยเพราะว่าสาวไทยเราเนี่ยมาดีสุดๆแต่ว่าจุดที่เราต้องปรับในเซตแรกเนี่ยก็คือการเสิร์ฟครับเราค่อนข้างที่จะเสิร์ฟเสียไปเยอะจริงๆแต้มก็เลยตามบราซิลอยู่แบบเริ่มห่างเข้าเรื่อยโดยเฉพาะในช่วงท้ายเกมเนี่ยเราต้านบราซิลไม่ไหวจริงๆครับเสิร์ฟเสียแล้วบราซิลก็มาเสิร์ฟ ace ใส่เราด้วยมาโดนทิ้งห่างในช่วงท้ายเซตครับและก็เป็นบราซิลที่ทำแต้มชนะไปครับ 25-21 เซตแรกก็เป็นฝั่งบราซิลครับที่ขึ้นนำเรา 1-0 แต่ว่าชื่นชมจริงๆสาวไทยเราสู้สุดใจครับเซตนี้ส่วนเซตที่2ครับเซตที่2ก็เรียกว่าบราซิลเนี่ยเหมือนจะกังวลใจอยู่นิดนึงครับเพราะว่าไม่เปลี่ยนผู้เล่นเลยยังใช้ชุดหลักของเขาอยู่ในเซตแรกนะครับเซตที่2ก็ยังไม่เปลี่ยนยังใช้ชุดเต็มชุดแบบจัดหนักจัดเต็มใส่สาวไทยเราเหมือนเดิมส่วนสาวไทยเราเองครับก็ยังคงรักษามาตรฐานเดิมไว้ได้นะครับแต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยในเซตที่2ก็คือการตามบล็อกของเราเนี่ยที่หลายครั้งครับตามบล็อกหน้าเน็ตได้สวยมากๆและบล็อกได้หลายจังหวะด้วยอีกจุดหนึ่งครับที่เราทำได้ดีไม่แพ้กันก็คือบอลแรกถือว่าเกมนี้เนี่ยเราทำได้ดีมากนะครับบอลแรกดีทำให้จังหวะการเล่นเนี่ยก็ดีไปด้วยทั้งมีแบบสไตล์การเล่นที่เป็นสไตล์ของเราครับเล่นตามรูปแบบเล่นตามแท็กติกของเราวางเอาไว้เมื่อบอลแรกดีแต่ว่าเกมรุกเหมือนบราซิลเนี่ยจะเริ่มจับบล็อกหัวเสาของเราได้แล้วนะครับอย่างชาจรเนี่ยคือโดนจับบล็อกมากขึ้นแน่นอนเลยครับเพราะว่าฝั่งหัวเสาโดนบล็อกใหญ่4มือประกบอยู่ตลอดทั้งแบบแคโรเนี่ยที่เป็น best blocker ของทัวร์นาเมนต์นี้ในตอนนี้อยู่นะครับบล็อกไปประมาณ30กว่าแต้มทำให้หลายจังหวะเนี่ยเราตีไปติดบล็อกครับแต่ที่พลิกไปกว่านั้นครับคือบล็อกของสาวไทยเราก็ทำได้ดีไม่แพ้กันเลยโดยในเซตที่2เนี่ยสาวไทยเราทุกคนเนี่ยอ่านบล็อกได้เกือบทุกลูกครับโดยเฉพาะหัตถยาเนี่ยติดมือจับบล็อกติดไม้ติดมือทุกจังหวะจริงๆครับแต่จุดที่ทำให้เราเนี่ยแพ้บราซิลในเกมนี้คือเราคุมบล็อกไม่อยู่นะครับส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเด้งออกเขาตีทัดแล้วเด้งออกไปเลยครับคือเราคุมบล็อกไม่ได้มันก็เลยกลายเป็นช่องว่างให้แต้มของบราซิลเนี่ยห่างบางจังหวะหัตถยาเนี่ยขึ้นแล้วก็ได้แต้มนะครับแต่สิ่งที่ทำให้เราได้แต้มหลักๆเลยก็คือเกมรุกเนี่ยแหละครับเกมรุกเนี่ยเรามีการเล่นที่หลากหลายครับบอลสั้นบอลยาวบอลหัวเสาแต่ว่าเซตนี้บอล3เมตรกลางไม่ค่อยเห็นนะครับคือเกมรุกเราพยายามไล่จี้ตามบราซิลอยู่ตลอดและเกม defense ของเราเองก็เริ่มที่จะชัวร์มากขึ้นครับหนักแค่ไหนก็รับได้ซึ่งจุดเปลี่ยนจริงๆในช่วงท้ายเกมเนี่ยก็คือการส่งวิมลรัตน์ลงมาครับเพราะว่าการเล่นวิมลรัตน์นั้นเป็นผู้เล่นที่ตีบอลได้เร็วมากครับคือบอลถึงปั๊บตีเลยไม่ได้รอจังหวะไม่ได้แบบ slow อะไรเลยครับคือขึ้นตีเลยแล้วก็ได้แต้มและก็การส่งวิภาวีลงมาในช่วงท้ายแบบนี้เนี่ยเกมเราก็เหมือนฮึดขึ้นมาอีกครั้งแต่มันก็ฮึดไม่อยู่จริงๆครับเพราะบราซิลยังไงก็เป็นบราซิลสุดท้ายเนี่ยบราซิลก็ ทำแต้มชนะเราครับสาวไทยเราก็ไล่ตามไม่ทันแพ้ไป 20-25 ครับทำให้ทีมอันดับหนึ่งของโลกอย่างบราซิลเนี่ยขึ้นนำอยู่ 2-0 เซตต้องมาลุ้นกันต่อในเซตที่ 3 อีกครั้งส่วนเซตที่ 3 ครับเซตที่ 3 เนี่ยไทยเรามีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นนะครับส่งธนัชชาลงมายืนเป็น 6 คนแรกนะมายืนหัวเสาเพราะว่ามีความมั่นใจโดยส่วนตัวเนี่ยธนัชชาเองก็เป็นผู้เล่นที่มีความมั่นใจสูงอยู่แล้วครับแล้ววันนี้เนี่ยตีก็ไม่ค่อยพลาดครับเอาบราซิลอยู่โดยเซตนี้ก็เรียกว่าสาวไทยเราไม่ยอมง่ายๆนะครับจับบล็อกได้ตั้งแต่ต้นเซตโดยเฉพาะหัตถยาเองครับที่มือทองจริงๆบล็อกคนเดียวได้ถึง2คะแนนนะครับในช่วงต้นเซตเลยตามบล็อกบราซิลได้นะครับซึ่งเจ้าตัวเองก็ยังไม่เชื่อเหมือนกันนะครับว่าจะตามบล็อกผู้เล่นบราซิลที่เป็นเบอร์หนึ่งของโลกได้ครับแต่ว่าถึงแม้เราจะตามบล็อกพวกเขาได้เนี่ยก็ยังมีเกม defense เกมรับที่ต้องปรับกันเพิ่มอีกสำหรับในช่วงต้นเซตของเซตที่3นะครับเพราะว่าเซตนี้เนี่ยเหมือนเกม defense ของเรามีปัญหาเริ่มที่จะเอากาบี้ไม่อยู่นะครับเพราะว่า2เซตแรกทำกาบี้เงียบไปเลยจริงๆนะครับเราเอากาบี้อยู่ได้ตามบล็อกหรือว่าเสิร์ฟจี้อะไรได้หมดเลยซึ่งเรียกว่าเซตนี้สาวไทยเราไม่ยอมจริงๆครับไม่ปล่อยให้บอลตกง่ายๆจับปลิวหรือจะลอยไปไหนเนี่ยตามไปวิ่งตามไปเอาบอลทุกที่เลยครับแล้วเกมรุกของเราก็เรียกว่าไม่เป็นรองบราซิลเลยโดยเฉพาะแต้มในช่วงกลางเซตเนี่ยเรายังสามารถประคองแต้มให้เสมอกับบราซิลหรือว่าสูสีกับบราซิลได้อยู่โดยผู้เล่นที่โดดเด่นในเซตนี้คิดว่าน่าจะเป็นชชนโมกศรีกับมัธยานะครับที่ขึ้นตีแล้วทำบราซิลเนี่ยเจองานยากอยู่หลายครั้งรวมถึงตัวสำรองที่เปลี่ยนลงมาอย่างวิมลรัตน์ด้วยครับที่ลงมาแล้วก็สร้างความปั่นป่วนให้กับบราซิลกันอุตลุดเลยหลายต่อหลายจังหวะครับที่สาวไทยเราทำได้ดีมากๆถึงแม้ว่าจะโดนจับบล็อกจะโดนสเกลเนี่ยแต่ว่าพอเข้าสู่ช่วงท้ายครับเราก็ยังมีแต้มที่ไม่ห่างกับบราซิลนะครับอย่างห่าง1แต้ม2แต้มเนี่ยในช่วงท้ายเราตามบราซิลอยู่ 18-20 ซึ่งมันก็มีโอกาสนะที่เราจะเบียดแซงบราซิลได้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องชื่นชมสาวไทยเราอีกหนึ่งจุดเลยก็คือการวางแท็กติกของทีมงานโค้ชและก็ทีมงานสตาฟครับที่วางแท็กติกได้น่าประทับใจเหลือเกินผู้เล่นแต่ละคนที่ลงมาเนี่ยเลือกได้เข้ากับสถานการณ์จริงๆครับจิ้มมาแต่ละคนลงมาแล้วเปลี่ยนเกมได้ทุกคนครับอย่างวิมลรัตน์อย่างแบบธนัชชาหรือว่าหลายต่อหลายคนครับลงมาแล้วเนี่ยทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากซึ่งก่อนจะจบเซตเนี่ยสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นให้แฟนๆชาวไทยได้ลุ้นนะครับเมื่อสาวไทยเรามาแซงบราซิลในแต้มที่22ครับเรานำบราซิล1แต้มเหลือกับอีกแค่4คะแนนเท่านั้นเราจะชนะในเซตนี้นะครับนั่นก็ทำให้แบบโมเมนตัมเปลี่ยนเสียงเชียร์เนี่ยกลับมาดังกระหึ่มอีกครั้งจนเรามาขึ้นนำเป็น23เนี่ยแหละครับโอ้โหจังหวะนั้นเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆครับเสียงเชียร์เนี่ยเฮสนั่นฮอกันเลยทีเดียวแต่ว่าก็ต้องยอมรับจริงๆครับต้านบราซิลไม่อยู่จริงแต่ว่าก็ต้องยอมรับเลยครับว่าต้านบราซิลไม่อยู่จริงๆสุดท้ายเนี่ยก็เป็นบราซิลครับที่ปาดชนะไป 25-23 โอ้โหเป็นจุดที่ น่าจะมันที่สุดแล้วในเกมนี้นะครับสาวไทยเราก็ทำเต็มที่ทำสุดความสามารถแล้ว หลังจบเกมเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าผู้เล่นบราซิลเองก็กดดันในเกมนี้เหมือนกัน รวมถึงโค้ชด้วยครับที่หลังจากชนะสาวไทยเราได้เนี่ยโอ้โหวิ่งดีใจหรือว่าผู้เล่นเนี่ยกอดกันแบบกระหน่ำเลยครับกับการชนะไทยเราเพราะว่าเกมนี้บราซิลเองก็กดดันสาวไทยเราก็เล่นดีต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจจริงๆครับเป็นรอบ final ที่จะเป็นสิ่งจดจำสำหรับแฟนๆในสนามเลยเพราะเราสู้กับทีมอันดับหนึ่งของโลกได้อย่างสูสีเซตแรกเนี่ยเราแพ้ไป 21-25 ครับเซตที่ 2 ก็แพ้ไป 20-25 และเซตที่ 3 แพ้ไป 23-25 ถือว่าแต้มไม่ห่างครับเหนือความคาดหมายจริงๆคารวะหัวจิตหัวใจของผู้เล่นไทยเราทุกคนในเนชั่นลีกครั้งนี้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับสาวไทยเราครับที่เหลือก็รอชมการแข่งขันในรอบ4ทีมสุดท้ายครับว่าทีมไหนจะผ่านเข้ารอบที่แน่ๆเนี่ยบราซิลไปแล้ว1ญี่ปุ่นไปแล้ว1ที่ผ่านเข้ารอบนะครับยังไงก็รอติดตามกันได้ครับสำหรับการแข่งขันเนชั่นลีกรอบ final จะมีรอบ4ทีมแล้วก็นัดชิงที่เราจะต้องตามกันดูและในส่วนของคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับแอดด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย